ว่าแต่จริงที่
มันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
จ้ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ พอดีแม่พิมพ์มา
พุ่นไปนั่งพุ่น
หาแม่เฮา พอเฮือนข้างๆเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้เลขแล้วเพิ่น พอเฮาได้ไอ้โศกหมานบางหนึงหันเพิ่นก็เลยสิมาบอกให้ FC เป็นแนวทางว่าซั่น
โอ้จะมันบอกแต่ต่องวด
พอได้มาตัวใดงวดของหันพอถือหลายบ่จ้ะ
ได้ถึงอัน8558ได้ถึง28 บอกแต่ผู้
พอได้มาแต่ไสฝันบ่พ่อหรือจังใดจ้ะ
ฝันต่องวด
ฝันว่าจังใดบอกสู่ลูกฟังแหน่
ฝันต่องวด
อืม
แต่ว่าฝันบัดนี้งวดนี้มันสิคิวคือเก่าบ่ซั่นเด้
อยู่คือเก่าล่ะจ้ะ
คิวคือเก่าหนลาคันเพิ่นค่อยให้ถือ
เก่า
พอนั่งทั้งพี่ก็ได้จ้ะพ่อ
นั่งถือนั่ง
15ตัวเดียว
15นี่ฝันบ่พ่อ
ฝัน
พอสู่ลูกฟังแหน่ฝันว่าจังใดจ้ะ
แต่ว่าต้องมันผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้อ
อืม
นั่นล่ะ คือเอา
ฝันว่าจังใดพ่อเว้าสู่ FC ฟังหน่อยจ้ะ
มัน ฝันนั่น ว่าตั้งแต่เก่าแต่เมียเก่าพุ่นน่ะ
จ้ะ
เลขมันตัวเก่า คันว่า15 51ตั้งแต่พุ่น นั่นล่ะ
ฝันเห็นเมียเก่า
บอกฝันเห็นแต่เมียเก่า
เมียเก่าตั้งแต่คนที่15พุ่นล่ะ
อืม
มันก็สิแม่น15ตัว
เพิ่นว่าจั่งซี้บ่พ่อเมียเก่าคนที่ 15ฝันดีตัวสันฝันเห็นอันผู้
ดีตัวสำคัญขึ้นฮอดผู้เก่า
โอ้ย
เก่า สิได้โศกตัวเนาะพ่อเนาะ
ซื้อเอา
แต่ว่างวดนั้นได้ทั้งล่างทั้งบนได้มาแต่ไสจ้ะพ่อ
กับฝันนี่แหละ
ฝันคือกันบ่
ฝันนี่
ฝันเพิ่นมาบอกเป็นตัวหรือจังใดพ่อ
ฝันแต่ก็มาตีแล้วก็มาบอกกันไม่ใหญ่เด้บอกกัน8558เด้อ กับกัน46จนว่าอันเนาะ
อืม
ตะวันมามื้อสุดท้าย28อันย้ายกลม พอลุงได้ตัวใดเอิ้นให้28เต็มมันบ่มึงมีผู้ซื้อจักตัวว่าซั่นว่า
อืม
โอ้ยซื้อบ่น้อว่าซั่น ก็เลยบ่ซื้อซ้ำ
แต่ว่าหมู่เขาเจ้าถือเบิดบอกเขาเจ้าแม่นบ่เออ
โอ้ยถือเบิด
ซ้ำกันก็ไฟละเจ้า
โอ้ย
หอมแดงกระเทียมนะครับ
บอกปืนบอก
ทั้งล่างทั้งบน
อืมข้างล่างข้างบน
ทั้งล่างทั้งบนเนาะถือเบิด
หรือว่าจะเป็นสมปลาสวาย
เจ้าของบ่ซื้อจักตัว
สมปลาตะเพียน สมปลาขาวน้อย
แต่ว่างวดนี้ก็ให้โชคหมานำเด้อพ่อเด้อ
โอ้เดี๋ยว
เป็นนำใส่ปลาเข้ากระแซ่
เอามันใส่ปลากันนะ
จะเป็นเอาเอิ้นเอาเด้อครับ
นี่เด้อจ้ะพ่อแดงเพิ่นให้ FC ต่องวดเด้อค่ะเด้อ
ตัวเดียวเลย
งวด ตัวเดียวโดดๆเลยจ้ะ
หอมแดง
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อจ้ะ
สมแซ่บปลาร้านัวมากแล้วครับ
เพิ่นฝันได้
หรือว่าจะเป็นสมปลาสวาย
ฝันเห็นอัน เมียเก่า
เมียเก่า
สมปลาตะเพียน สมปลาขาวน้อย
เพิ่นก็เลยตีออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
เฮากับมีนะครับ
551
สิเป็นมัมใส่ปลาเฮากับแซ่บแซ่บ
ก็ให้เป็นแนวทางเด้อจ้ะมักกะอันซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพอได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะมาหา
สิเป็นปลาแดกกะโลละ 35 บาทกิโลร้อย
พ่อกับแม่
คนโศกคนหมาน
หรือว่าจะเป็นปลาแดกตำฮงกับแซ่บแซ่บนัวนัว
คนโศกคนหมานอยู่ใกล้กันบุญเชื่อมใส่กันจะมีแต่บอกคนเมิดบ้านเมิดเมืองเมิดคุ้ม
เบิ่งเลือกเอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านใน
ถูกกันเมิดจ้ะ
รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพวกเอาเอิ้นเอาเด้อครับ
แต่พ่อกับแม่เราเป็นคนบ่ค่อยซื้อเลขเนาะพ่อทินเนาะ
เพิ่นเป็นคนจังธรรมะธรรมโมจังหน่อย
จ้ะธรรมาธรรโมเพิ่นบ่ซื้อเลขซื้อหยังหรอกมีแต่แบ่งปันจ้ะ
แห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ
เพิ่นก็เว้าสู่ฟังนั่นล่ะเพิ่
ปลาสมแซ่บปลาร้านัวมาก
จ้ะ
นได้ฝันได้เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง
แล้วครับ หรือว่าจะเป็นสมปลาสวาย
นี่ล่ะพ่อแดง
สมปลาตะเพียน
ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
สมปลาขาวน้อย
หาโศกหมานำเพิ่นเด้อ
สมปลาเส้น เฮากับมีนะครับ
คนเฮงตัวจริงเลยเดะนี่
สิเป็นมัมใส่ปลาเฮากับแซ่บแซ่บ
ซื้อขึ้นซื้อลงพอเฮาว่า
สิเป็นปลาแดกกะโร่ละเอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
ใช่ที่ใส่
ตรงมันนั่นอันนั้นเบิดแล้ว
ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านใน
ตัวไม่ยังหรอพ่อ
รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพวกเอาเอิ้นเอาเด้อ
มันใส่ต้น
มันไปเออแซ่บเจ้า
ทำใส่ปลา <laughs>
เนี่ยแนว กิน
แซ่บเยอะเจ้านี่แซ่บที่สมเจ้า
กบเลี้ยงไว้ไปซื้อมัมซื้อสมกินมันนี่แม่ลูก
ว้าวก็ยังซุ่มบ่ทันเนาะ
ให้พ่อฟันธงให้นำเนี่ยเพราะว่าพ่อเพิ่นบอกคนถูกตลอดเนาะพ่อเนาะ จ้ะจ้ะ นี่เด้อพ่อแดงเฮาเด้อ FC เด้อ
เรา เลขงวดนี้ผู้ใดบอกว่า เลขกันออกกัน เดือนนี้มันออกสามเที่ย
อืม
ยังเถียงอยู่
จ้ะ
วันที่1แล้วก็16แล้วก็30เด้อแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออ เดือนนี้ออกสามเที่ยได้มีไง
เออมันก็สิปีใหม่นั่นเด้
เออก่อน ออกก่อนปีใหม่เด้อวันที่30แม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
อันละพันท่องโลด
จ้ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อเดี๋ยวสิได้มายามเด้อจ้ะพ่อเด้อให้โชคให้มัน
โอ้ยให้โชคให้มาเด้อร่ำรวยเด้อ
จ้า
เอาก็ว่ามื้อเช้าข่อยโทรไปแต่เช้าเพราะว่าอัน ว่าสิมาอันรู้ว่าสิไปหาแม่อันอยู่ว่าซั่นก็เลยบ่เว้าสู่ฟังซั่นเด้
รถก็ยังมาหาโดยโตจังซี่ล่ะ
เออ
อะไรเดี๋ยวฮอดมือ มันอีกนี่คู่นึงอยู่
เออมันยากดอก
อืมจ้ะ เดี๋ยวตามต่อเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวอันใกล้มือเดี๋ยวลูกจะมาเอาอีกดอกจ้า จ้ะจ้ะให้เป็นแนวทางเด้อจ้ะ FC เด้อมักกะซื้อนำลอตเตอรี่ไว้เด้อหาเฮาโศกมานำพ่อเฮาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกเลขคนถูกสุงวดสุงวดจ้ะ
ลอตเตอรี่มันซื้อไว้รถเด้อจังหน่อย
มันบ่มีเด้แม่นบ่
ถึงอัน
จ้ะ
ไว้จังหน่อยเขาสิอั้นนี่กินว่าเลขว่างั้น อั้นแต่ มันที่นั่น
สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ